ทีนี้เก็บกัน บน กิ่งอย่างนี้แหละ ตรงเนี้ยคนก็จะเดินเยอะนะทุกคนนะเออทาง นะคะ แต่ว่าอันสูงๆจอยก็เก็บไม่ได้นะนู่นเห็นไหมสูงๆนู่นนะ นู่นนะ ดอกเบ้อเร่อเลยแต่เก็บไม่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าจากฟังกิจซักผ้าด้วยเพียนที่ซักผ้า อันนี้เห็ดที่ว่าจอยเก็บมาของปีที่แล้วเนาะของปีที่แล้วจอยก็ได้ตากแล้วมันแห้งแล้วนะเห็ดหูหนูเนี่ย นะจอยจะส่งไปให้พี่สาว อยู่ภาคใต้ของอังกฤษทุกคนให้พี่บี อันนี้เพิ่งเก็บมาเมื่อวานนะที่จอยไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ย จอยก็ผึ่งตามฮีตเตอร์ก็แห้งก็ได้ประมาณนี้ก็ประมาณเนี่ย เหมือนเหมือนถุงเนี้ยก็ได้ถ้าสดๆมันก็ได้เหมือนว่าล้นถาดเหมือนเมื่อวานนะทุกคนเนี่ยจ้ะนะ จอยก็จะส่งไปให้พี่พี่บีเพราะว่าจอยเป็นคนที่ไม่ชอบกินเห็ดหูหนูเท่ากินได้แต่ว่าไม่ใช่เป็นเห็ดที่แบบ จอยโปรดปรานเพราะว่าจอยไม่ค่อยชอบกินอ่ะเพื่อนๆนะเห็ดเนี่ย รู้อยู่ว่าประโยชน์เขาอะมีเยอะแยะมากมายแต่คนเรามันไม่ชอบกินเนาะไม่ชอบกินแต่ว่าชอบเก็บแล้วก็ส่งให้ส่งต่อให้คนที่เขากินนะจ๊ะนะก็อยู่ ใกล้ๆนี่แหละ นะไม่ได้ส่งข้ามประเทศนะเพื่อนๆนะไม่ได้ส่งข้ามประเทศ ก็ให้ให้คนที่เขาอยู่ภายในประเทศอังกฤษอ่ะคนไหนเขาอยากได้จอยก็ส่งให้เขาอืมส่งให้เขาเอาไปกินเพราะว่าเขาหาไม่ได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆมันไม่มี จอยก็ส่ง ส่งให้นะคะไม่ได้เอาเงินไม่เอาอะไรหรอกเพราะว่ามันเก็บมาจากธรรมชาติเนาะอีกอย่างหนึ่งถ้าว่าจอย ไม่กินจอยก็ทิ้งหรือไม่ก็เก็บเอาไว้อย่างเงี้ยก็ยามที่ที่ว่าพี่ทรายไปเมืองไทยอย่างเงี้ย ยามที่พี่ทรายไปเมืองไทยจอยก็ฝากไปให้พี่ทราย ให้พี่ทรายเอาไปให้ญาติญาติ เอ่อพี่ทรายเนาะให้น้องสาวพี่ทรายอ่ะ แต่ว่าถ้าจอยมีโอกาสได้ไปเมืองไทยนะจอยจะเก็บอย่างนี้นะถ้ามีโอกาสได้ไปอีกนะจอยจะเก็บแล้วจอยจะเอาไปให้ญาติจอย นะเอาไปให้ญาติจอยที่เมืองไทยให้ให้แบบพวก น้องๆญาติพี่น้องนั่นนั่นแหละเพื่อนๆ เอาไปให้เขาแกงใส่หน่อมงหน่อไม้เนี่ยจ้ะอันนี้จอยก็จะ อ่าให้พี่บีนะทุกคน ก็จะแพ็คแล้วก็ส่งให้พี่บีมันเบา มันเบามันไม่หนักนะ อันนี้ก็จะให้พี่บีเขาเอาไป ไปตากต่อเพราะว่า มันยังแห้งบางบางอันก็แห้งบางอันก็ยังไม่แห้งมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันอมน้ำมันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อดอกใหญ่ดอกเล็กแล้วมันอมน้ำมากอมน้ำน้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ จอยก็จะ แพ็คแล้วส่งให้พี่บีจ้ะทุกคนนี่แหละจ้ะเห็ด
ก็จะไปส่งของ ให้พี่บีแล้วจอยก็จะเดินออกกำลังกายก่อนไปทำงานทุกคน นะคะ พี่แอนดี้เขาบอกว่า รถบ้านเปิดแล้วไงเดี๋ยวเขาบอกทำไมทำไมไม่เข้าอย่างเงี้ยทำวีโออยู่เนาะ <laughs> ไม่เข้ายังไงล่ะถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเนาะเข้ามาละเนี้ยถ่ายคลิปอยู่ เข้าใจป่ะทีนี้ ใส่ถุงมือไม่เหรอ โอ้นะเอาเข้าไป ใส่ถุงมือ เตรียมตัวจะไปทำงาน จอยก็ทำช่วงบ่ายทุกคนเพียนดี้ก็ทำช่วงเช้า ไม่ได้
Wants an operation.
จะไป operation อะไรเรา จะไปผ่าตัดใคร ไปทำงานเช็ดกระจกจะไปผ่าตัดใครเขาใส่ถุงมือซะ แต่เลย เนี่ยแหละฝึกถึงเช้ามาก็อย่างนี้กันนะทุกคนเอ้ยจอยกับสามีจอยอะ
Where are we going? Post office.
Yes love.
Post office.
ใช่แล้วไปรษณีย์
By Sunee.
เออไปรษณีย์นั่นแหละกล่องกล่องก็อยู่หน้ารถแต่เลย <laughs> คนขับ คนขับนี่คือกล่อง กล่องมันบางเพื่อนๆ มันไม่หนา จอยก็เก็บมาจากที่ทำงานจอยแหละ กล่องอ่ะ มันใช้งานได้ไง ดีกว่าเราไปซื้ออย่างเงี้ย นี่ก็สถานีตำรวจนะคะ กำลังซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขอะไรของเขาหลังคารั่วแน่เลย ส่งเมียละ นะส่งเมียแล้วขับรถไปทำงานต่อเราก็จะเดินมานี่ post office อยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วเราก็จะออกไปเดินออกกำลังกายทุกคน ส่งของก่อน ไปรษณีย์นะคะ นะที่ผู้หญิงเข้าไปนั่นน่ะ คนแก่เข้าไปอันก็มีร้านทำผมแล้วก็มีคอสคูเทอร์เล็กเนี่ย นะคนออกมานั่นแหละ post office ทุกคน เราก็จะไป ส่งของนี่ post office ส่งของให้พี่บีเสร็จแล้วก็จะออกไปเดินทุกคน ออกไปเดิน อยู่บ้านนั่งนานๆมันก็ปวดขา นะออกไปหาเดินมั่ง ใส่รองเท้าเดินวันนี้ นะคะใส่รองเท้าเดินใส่กางเกงที่แบบว่า เดินแล้วสบายอะนะ รองเท้าเดินอันนี้มันจะดีอยู่ มันจะแบบว่าไม่ให้ลื่นอะ นะจ๊ะ บ้านชาวบ้านชาวช่องเขาก็ประมาณนี้ทุกคนว่าวันนี้มีลมด้วยล่ะ อืม มีลมมีลม จอยชอบบ้านบังกะโลอย่างเงี้ยทุกคน ไม่ต้องขึ้นลงอ่ะ ถ้าจอยถูกรางวัลใหญ่นะ แจ็คพอตอะไรเงี้ยจอยจะซื้อบ้านบังกะโล เพราะว่าแก่มาแล้วเราขึ้นข้างบนลำบากไง คือห้องน้ำอยู่ข้างล่างห้องนอนอยู่ข้างล่างห้องครัวอยู่ข้างล่างทุกอย่างข้างล่างหมดอะ มีสวนอย่างเงี้ย ให้จอยได้ปลูกดอกไม้ปลูก ผลไม้ปลูกผักกิน นะความคิดอะ ไม่น่ากลัวเมื่อกี้ก็รู้จักคนเดินผ่านอยู่ นะคะ คนเดินผ่านก็รู้จักกัน นู่น เห็นไหม น่ากลัวหรอก พี่แอนดี้วิ่งทุกวันทางนี้ คนเฒ่าคนแก่เดิน ทางนี้อยู่อีก หมู่บ้านหนึ่ง เดินมาซื้อของที่ post office เดินมาซื้อของที่ Cost Culture อยู่แต่ไม่ไม่น่ากลัวทุกคน เสียงนกโรบินร้อง ไป เดินไม่ไกลหรอกเพื่อนๆ แค่ให้จอยได้ขยับเขยื้อนร่างกายได้มองเห็น เห็นไอ้เนี่ยเห็นเห็ดเห็นอะไรเงี้ยจอยก็ภูมิใจละ <laughs> เห็นเห็ดเพื่อนๆคงจะมึงนี่ ไม่เคยที่แบบว่า อะไรออกมานี่ไม่ไม่เกี่ยวกับเห็ดนี่ไม่มีเนาะ มันต้องมาดูเห็ด ถึงจอยเก็บไม่กินนะจอยเก็บไปเงี้ยจอยก็ เก็บไว้ให้คนอื่นที่เขากินไง ชอบเก็บ แต่ไม่ชอบกินเห็ดหูหนูรู้อยู่ว่าสรรพคุณอ่ะมันมีเยอะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ชอบไง อย่างที่บอกแหละ ชอบไม่เหมือนกันคนเรา อันไหนที่เราไม่ชอบกินมายัดเยียดให้กินก็ไม่อยากกินนะ อืม บรรยากาศคน เห็นแล้วทุกคนดูเห็ดอะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็ด เห็ดหูหนูนะ เห็นไหมนะ เต็มเลยเนี่ยนะ นะ เออเยอะเลยนะนี่นี่ นี่นะ เออมันมีอยู่บนเนี่ย อ่าถนนใหญ่เพื่อนๆนะ เอ หกสิบสี่ เดินไปนี่ก็ทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งคือคนเฒ่าคนแก่เขาเดินกันเต็มเมื่อกี้ก็เดินคนแก่เดินผ่านจอยไปละ ไม่น่ากลัวนะคะทุกคน เดินจนชิน นี่เดี๋ยวจอยจะพาดูเมื่อกี้เห็นเห็ดหูหนูแล้วใช่ไหม ยังไม่เก็บเดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บ จะดูตรงนี้อีกมีไหมเนี่ย ทุกทีมันจะขึ้นเยอะแถวเนี้ยนะ ตาลายเลย <laughs> มองหามองหาอะไรไม่เจอเลย นะ แถวเนี้ยเดี๋ยวจอยพาดูมันขึ้นไหม โคนมันขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ นี่ ขึ้นอยู่ นู่น มันจะขึ้นตามขอนไม้ ไม้อย่างเงี้ย แต่อันนั้นอะทุกทีมันจะขึ้นเต็มเลยนะตรงนั้นอะ ขึ้นเต็มนู่นไง มีอยู่เดี๋ยวไปดูกัน มันกำลังขึ้นทุกคน นะมันกำลังขึ้น มาให้ดูนะ กำลังขึ้นเต็มเลย นะคะ เห็นไหมล่ะกำลังขึ้นตุมุติมิ เต็มเลย อันเหี่ยวตายก็มีแล้วนะ อันเนี้ยกำลังขึ้น ทุกคน งามไหมเนี่ย นู่นน่ะ เยอะเลยเนี่ย นี่นี่ นี่ เยอะนู่น เดี๋ยวจอยจะเก็บอยู่ทุกคน นะคะเดี๋ยวจอยจะเก็บอยู่ อันไหนที่ว่าเก็บได้จอยก็จะเก็บนี่ อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เก็บกัน บน กิ่งอย่างเงี้ยแหละ ตรงเนี้ยคนก็จะเดินเยอะนะทุกคนนะเออทาง นะคะ แต่ว่าอันสูงๆจอยก็เก็บไม่ได้นะนู่นเห็นไหมสูงๆนู่นนะ นู่นนะ ดอกเบ้อเร่อเลยแต่เก็บไม่ได้เก็บไป เก็บใส่ถุง เนี่ยทุกคนดูดิ มันก็มีแบบเล็กแบบใหญ่ นะคะ นี่ทุกคน นั่นร่วง นู่นกิ่งไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ กิ่งหนีมืออีก ทุกคนเยอะไหมเนี่ย เยอะเนาะเนี่ย เก็บไป มันจะมีทั้งเหี่ยวด้วยถ้าเหี่ยวแล้วมันมันไอ้นี่ มันไม่ต้องตากนาน ทุกคน กำลังขึ้น นี่ นี่ค่ะ นี่ เนี่ยทุกคน เยอะมากเลย นี่ ตรงนั้นจอยเอาไปเอาไม่ได้จ้ะนะ มัน มันชันจอยลงไปเอาไม่ได้ แล้วกิ่งไม้มันเยอะ เก็บได้อยู่อย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เก็บไป ทุกคน นี่อย่างเงี้ย จอยตาลาย ก้มๆเงยๆตาลายออกมาดีกว่าเราล้มอีก เยอะอยู่เพื่อนๆแต่ว่า ขี้เกียจมุดไปกว่านี้นี่ ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวให้ดู นั่นก็มีเห็นไหม มันอยู่กับกิ่งไม้ที่ว่าตายแล้วก็สดมันมีทุก มีทุกอย่างอ่ะ ขึ้นทุกอย่างถ้ามันจะมีเชื้อทุกคน เห็นไหมอยู่บนยอดก็มีทุกคน มันจะไต่ใส่สายไฟขึ้นไปละ <laughs> นี่หลักเสาไฟนี่ เห็นไหมเนี่ยหม้อแปลงเนี่ย นู่น เห็ดจอยก็อยู่กิ่งนั่นแหละนะ นะ ซูมเอาได้ดิทุกคน ที่จอยอยู่มันหาหากินง่ายไอเห็ดหูหนูอะทุกคน มันขึ้นทุกที่อะ ที่โรงเรียนจอยรั้วโรงเรียนจอยก็มี เนาะถ้าเราจะมาผัดสักกินสักเวลาหนึ่งสองเวลามีอยู่ แต่ไม่ค่อยชอบกินไง <laughs> ชอบเก็บ เก็บให้คนอื่นไม่ได้เก็บไปทิ้งนะ เก็บไปให้คนอื่นเขาตานี่มองนะ ตามอย่างเงี้ยบางทีมันก็ขึ้น นะคะ มันก็ขึ้นอยู่ อืม จอยตาลาย เข้าไปป่านานๆไม่ได้ตาลาย มองแบบฝ้าฟางหมดเลย อืม หันดูที่ไม่มี อันนี้ก็ไปหมู่บ้านหนึ่งนะคะนี่หมู่บ้านนี่เห็นหลังคาบ้านอยู่เนี่ย นั่นแหละโรบินเบิร์ดร้อง เป็นเจียวเจ้าเลยไป ทีนี้ กลับบ้านกันดีกว่า
ฝนมันสูงมันเอาไม่ได้จะไม่ปีนทุกทีก็เคยปีนนั่นแหละเห็นไหมน่ะ โอ้มีแต่ ดอกใหญ่ๆเห็นไหม คักเนาะ สุดยอดเลย
เห็นไหม เอาไม่ได้ไม่ใช่ของเราไม่อยากให้เรากิน ก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละทุกคนไป ไม่ใช่ของเราเขาไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นเพื่อนๆคงจะเสียดายเนาะไอ้กลุ่มเมื่อกี้อะเนาะเพื่อนๆคงเสียดายแหละ <laughs> จอแต่จอไม่ไปปงไปปีนอะ ตกลงมาขาหักอีกรอบเนาะ กำลังเดินได้ไม่อยากขาหักอีกไง อืม มันมีหมดแหละในป่าอย่างเงี้ยทุกคน นี้ไอ้ที่เราเก็บได้เนี่ย เนี่ย เก็บได้ตรงไหนก็เอาตรงนั้น อันนี้มันมันเล็กเป็นเจลลี่ถูกน้ำฝนมาก มาเจอตรงนี้เพื่อนๆเฮ้ยขอนเนี่ย ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านพอดี เยอะเลยนั่น ใส่ถุงเห็นไหมล่ะมันมันเปื่อยอะ โดนฝนหนักเปื่อยเลย นี่ นี่ เอาไป เปื่อยมากๆมันก็มีหนอนนะคะทุกคน นี่ ทางเนี้ย เยอะ ขอนนี่ก็ เห็นไหมเนาะ มันแบบมันขึ้นไปทั่วนั่นแหละอันนี้มันขึ้นกับขอนไม้ที่ตายแล้วนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย ที่ไปเก็บเห็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกจากหมู่บ้านนะมันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละทางในหมู่บ้านนี่แหละทุกคน ไปกลับบ้าน มาก้มๆเงยๆนะเวียนหัวละ กลับบ้านดีกว่า <laughs> กลับบ้านเห็ดอยู่ในกระเป๋า นะคะทุกคนก้มๆเงยๆเห็นไหมล่ะถ้ามันอยากจะขึ้นมันก็ขึ้นอยู่สูงสูง อืมอันไหนดอกงามๆอวบๆมันก็จะเจริญเติบโตข้างล่างก็เจริญเติบโตอยู่ นะคะ
ถึงบ้านแล้วจะ มาดูกันว่าได้เยอะไหม นี่ เราจะเทให้ดูนะคะ ก็ได้มานี่แหละ ถ้าเก็บถ้าเก็บทุกอันที่ว่าจอยเจอเพื่อนๆนะ ได้มาประมาณสักสองถาดนี่แหละ นี่จอยเก็บมาแค่นี้ทุกคนจอยไม่ได้เก็บมาเยอะ จอยขี้เกียจก้มเก็บทุกอันไง แล้วขี้เกียจแบบว่า เขาเรียกอะไร ไอ้มันก็ปีนเก็บอะนะไม่อยากจะไปปีนไงก็เก็บได้มาประมาณนี้วันนี้นะคะ ออกไปเดินก็ได้เห็ดนะคะออกไปเดินก็ได้เห็ดแต่ งวดนี้เอาถุงที่แบบดีไปเลยนะเมื่อวานนี่คือแบบออกไปเดินชิวๆแต่ว่าไปเจอเยอะเลยนะเมื่อวาน ถุงก็ไม่ได้เอาไปหน้าถุง มีแค่ถุงไอ้เขาเรียกว่าถุง freezer bag เอาติดตัวไปเฉยๆ แต่วันนี้แล้วถุงใหญ่เนี่ยไปจ้ะทุกคน ก็ไปได้มาประมาณนี้ จอยก็จะตากเอาไว้ให้ส่งให้พี่เขานั่นแหละทุกคนเนอะจอยไม่ได้เอากินหรอกจอยไม่ค่อยชอบทานนะคะนี่ งามเนาะ เป็นเป็นพวงไงนะเพื่อนๆนะเป็นเห็ดหูหนูแบบเป็นพวงเป็น นู่ <laughs> สีงามงาม นะคะมันมีสีงามแต่ถ้าอันไหนที่แบบว่าอมน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะอมน้ำมันจะใช้เวลาการตากนานมากมันความหนาของมันดู มันไม่บางนะนี่คือมันอมน้ำจนมันแตกกับเพื่อนๆเป็นเจลลี่เลย อันนี้อันนี้ที่มันไม่ถูกน้ำมันก็จะ มันก็จะเหี่ยวเมื่อก่อนสวยมันจะดอกดอกใหญ่แหละ อันนี้คือมันมันไม่โดนน้ำนะมันอยู่ข้างใต้ขอน มันไม่โดนน้ำมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วถ้าตากนะเราเอามาตากผึ่งกับไอ้ฮีตเตอร์นะ คืนเดียวก็แห้งขนาดเมื่อวานที่จอยเก็บมานะเก็บมาแล้วจอยก็เอาเช็ดเช็ดเช็ดใช่ไหมล่ะจะไม่มาล้างถ้าล้างนี่มันอมน้ำมันจะแตกมันใช้เวลานาน เช็ดให้สะอาดแล้วก็ไปตากตากตามฮีตเตอร์ที่เราใช้งานเปิดทำความร้อนของเราทุกวันน่ะนะตากไว้ตอนที่ว่าเราเปิดฮีตเตอร์มันก็จะทำให้เห็ด แบบว่าคายน้ำมาเพื่อนๆนะมันก็น้ำมันก็จะระเหยออกมันก็จะทำให้แห้ง ทีเนี้ยตอนที่ว่าเป็นเหมือนก็ใครจะกินเหมือนจอยจะกินเงี้ยจอยก็เอามาแช่น้ำต้องทำความสะอาดอีกรอบนะมาแช่น้ำล้างให้สะอาดเอาไปลวกเอาไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเพราะเห็ดมันก็เป็นเชื้อราอยู่แล้วอะทุกคนนะนั่นแหละ บางท่านบอกว่าน้องจอยกินสิ มันดีต่อสุขภาพจอยเข้าใจแต่มันก็ดีต่อสุขภาพแต่ถ้าคนมันไม่ชอบมันก็ไม่ชอบนะทุกคนเนาะอย่างที่จอยบอกในคลิปนั่นแหละ มันไม่ชอบนะคนมันไม่ชอบกินมันจะกินยังไงก็เหมือนบางท่านไม่กินปลาร้าไปบังคับให้เขากินปลาร้าเขาก็ไม่กินอ่ะเพื่อนๆก็เหมือนจอยจอยไม่ค่อยชอบถามว่านานๆถ้าใส่โอเคอยู่แต่ว่าจะให้จอยกินอ่ะจอยไม่ไม่ค่อยชอบอืม นี่ เนาะงาม หูเห็ดเห็ดหูหนู เป็นเห็ดหูหมู น่าจะ ก็ได้มาประมาณนี้วันนี้ แล้วจอยก็จะเช็ดเช็ดแล้วจอยก็จะผึ่ง ตามฮีตเตอร์ไว้อีกเด้อ มันเป็นช่ออย่างเงี้ยทุกคนนะเป็นช่อ อืม ได้มาประมาณนี้ นี่ นะรวมกันทางไหนอีก โอเค ทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ bye.